จ๊ะจิตตาภาส่องความน่ารักลูกแฝดอายุครบเจ็ดเดือนแล้ว เวลาผ่านไปเหมือนโกหกจริงๆครับ เผลอแป๊บเดียว น้องโอบ น้องอารี ลูกฝาแฝดของนางเอกสาว จ๊ะจิตตาภาแจ่มปฐม กับสามีหนุ่ม เอินนิธิภัทร์เอื้อวัฒนสกุล ก็เริ่มโตแล้ว แถมยังน่ารักน่าชังสุดๆ ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของพี่ๆหลายๆคน ล่าสุดในอินสตาแกรมของจ๊ะจิตตาภา ก็ได้เผยภาพของน้องฝาแฝดทั้งสองคน โดยในภาพเด็กๆทั้งสองคนนั้นส่งยิ้มกว้าง โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Happy seven months old babies ขอบคุณที่เลี้ยงง่ายตั้งแต่ day one จนถึงตอนนี้นะคะ ง่ายๆไปแบบนี้ไปยาวๆนะลูกนะ เป็นภาพที่ทำเอาหลายๆคนเห็นแล้วก็ใจละลายไปตามๆกันเลยครับ น่ารักและยังน่าเอ็นดูแบบหนักมาก โดยเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามากดหัวใจให้กันรัวๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ